เอาล่ะค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะใครเข้ามานะคะกดปุ่มที่มันปิดนะคะ หมูเตะให้ครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูเนี่ยจะสอนเรื่องของวิชากายภาพแมวค่ะอ่ะ เราอยู่กับ ตัวอย่างแมวโอเคนะคะนี่คือตัวอย่างแมวอ่าทีนี้เราจะมาดูกันทีละส่วนเลยหู ตรงสองฝั่งนี้นะคะเป็นหูแหลมแหลมเนี่ยแมวบางพันธุ์นะคะมันก็จะมีหูพับๆก็มีหูยาวๆก็มีแต่หลายคนนะคะจะเข้าใจผิดระหว่างแมวกับหมาแบบดูไม่ออกว่ามันมันแหลมๆเหมือนกันนะคะเรามาดูกันที่หนวดแมวหนวดแมวตรงนี้หนวดแมวตรงนี้เห็นไหมหนวดแมวตรงนี้เนี่ยถามว่าทำไมแมวเนี่ยมีหนวดหกเส้นเพราะมันเป็นตุ๊กตาเพราะแมวของจริงมันมีมากกว่าหกเส้นตรงนี้เข้าใจไหม อ่าต่อมาเราจะไปดูกันนะที่บริเวณอันตรายที่สุดของมันเลยนะนั่นก็คือช่วงท้องตรงนี้ช่วงท้องตรงนี้ท้องตรงนี้เข้าใจไหมท้องตรงนี้อ่ะมองไม่เห็นเหรอนี่ รู้ไหมคะว่าสายพันธุ์ของแมวเนี่ยนะมันมีสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเลยในสายพันธุ์นี้เพราะว่านี่เนี่ยเป็นแมวสามสี โสภิตรสกร ฮัลโหลเธอหายไปไหนทำไมหน้าจอเธอมันดำๆเนี่ย หายไปไหน อ่ะไหนตามที่โสภิตรสกร พวกเราจะรอเพื่อนหรือพวกเราอยากจะตั้งใจเรียนต่อทำไมไม่มีใครตอบครูเลยล่ะ อาหารที่แมวควรกินไม่ควรกินอะไรที่มันเค็มๆนะคะกินอะไรหอมๆแบบปลาทูของเค็มๆแต่แมวเนี่ยไตมันจะทำงานได้ไม่ดีนะคะหรือมันจะเป็นโรคไตอ่ามันจะเป็นโรคไตนะคะนักเรียนทุกคนตั้งใจฟังทันไหมคะ ถ้าแมวกินเค็มมากเกินไปจะกลายเป็นโรคไตนะของที่มันเค็มเกินไปหรืออะไรต่างๆนานาโอเคไหม อะไรนะ ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเหรอคะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ฮะอะไรนะคะ
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอคะ
ไม่ได้ยินนะคะครู
ทำไมนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะนักเรียนโอ้ยมันอะไรกันนักกันหนา ได้ยินหรือยังคะ ฮัลโหล อะไรเนี่ยหือโอ้ยอะไรเนี่ยได้ยินหรือยัง
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
โอ้ได้ยินหรือยัง
ไม่ได้ยินเลยอ่ะอืม ไม่ได้ยินไม่ได้ยินค่ะ
อุ้งมือของแมวนะเป็นส่วนประกอบที่คนมนุษย์เนี่ยจะชอบไปจับมันนะเพราะมันดูน่ารักนุ่มนิ่มใช่ไหมแต่ตรงนี้นี่มันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยเพราะถ้านักเรียนยังไม่สนิทไม่รู้จักกับแมวนักเรียนก็จะโดนข่วนนักเรียนก็จะบาดเจ็บนะคะโสภิตรสกรทำไมมันวิบวิบวับวับอย่างนั้นล่ะนี่ตั้งใจเรียนอยู่ไหมฟังครูอยู่ไหมทำไมกล้องมันเป็นอะไรจอมันวิบ เขาบอกกันว่าแมวสามสีเนี่ยไม่มีตัวผู้ในโลกเลยนะถ้านักเรียนคนไหนเจอแมวสามสีที่เป็นตัวผู้ นักเรียนรวยเลยนักเรียนจะรวยมากๆนักเรียนรวยเลยนะคะให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าแมวสามสีจะเป็นตัวเมียโดยทั้งหมดโอเคนะถามว่าดูยังไงให้มีสามสี อ่ะอย่าส่งเสียงดังแล้วก็ตั้งใจเรียนโอเคนะมาเน็ตบ้านใครไม่ดีเน็ตบ้านใครไม่ดี ต้องปรับ speed อินเทอร์เน็ตนะมาวันนี้นะคะครูเนี่ยจะสอนเรื่องของวิชากายภาพแมวค่ะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนนะพูดถึงแมวนะคะแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารักนะแล้วก็หลายคนจะชอบนะคะถ้าใครยังไม่รู้จักเดี๋ยวครูแนะนำให้รู้จักนะคะวันนี้เนี่ยครูมีตัวอย่างของแมวมา เรามาดูกันภายในนะคะของแมวเนี่ยสำหรับตัวนี้นะคะข้างในถ้าเราดึงออกมาอย่างนี้ โอ้ยมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยโอ้มันมีอะไรอย่างนี้ด้วยครูก็เพิ่งจะเห็นนะคะเนี่ยแมวกันต่อแมวแมวเนี่ยแมวนะ ตอนนี้นะคะครูเนี่ยเออเราถึงไหนกันแล้วนะ อ่าหางของแมวใช่ไหมคะปกติแล้วแมวมันจะมีหางออกมานะหางมันจะเป็นแบบแท่งยาวๆนะมันจะสะบัดสะบัดได้ด้วย มัน มัน หางมันจะสะบัดได้นะคะซึ่งเขาบอกว่าหางแมวเนี่ยเป็นตัวสื่ออารมณ์คนเนี่ยมนุษย์เนี่ยมนุษย์โกรธนะมนุษย์โกรธมนุษย์โกรธก็จะยังไงมนุษย์โกรธจะโมโหใช่ไหมถ้าเป็นแมวโกรธนะหางมันจะตวัดไปมา สักครู่นะคะนักเรียนคะขอครูรับสายด่วนสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล คุยกับใครคะอ้าวโทรมาเงียบฮัลโหล เอาล่ะทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะมีอีกตุ่มหนึ่งนะแต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยมันทำมาไม่ครบนะมันจะต้องมีอีกตุ่มหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูจะไป คิว ซี feedback เขาเลยนะว่ามันเป็นสื่อการเรียนการสอนยังไม่ครบอย่างนี้มันไม่ได้จะชอบไปจับมันนะเพราะมันดูน่ารัก จุดฟินของแมวเหมียวอยู่บริเวณใต้คางนะคะตรงนี้ตรงนี้นะคะถึงว่าแมวบางตัวจะมีคางกับเหนียงกองกองรวมๆกันตรงนี้นะแต่มันคือบริเวณนี้ถ้าอยากจะทำให้แมวรู้สึกมีความสุขเนี่ยก็จะต้องเกาบริเวณนี้นะคะ โสภิตรสกร ทำอะไรนะ ถ้าหิวจริงๆเนี่ยจะกินก็ได้ครูไม่ได้ห้าม นี่เลยครูก็มีเหมือนกันนี่เลยบอนโอบอนเขามีหลายรสชาติมากๆเลยนะราคานี่ก็ถูกมากๆชิ้นละห้าบาทหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศอ่าอยากจะกินกันไหมเอาหยิบกันไปคนละชิ้นคนละชิ้นเอาไหมเอาไหมหรือตั้งใจเรียนก่อนกินไปตั้งใจเรียนไปด้วยนะอ่า